เอาละฮะนี่ปลาไหลเกี่ยมเจ้าปลาลา ปลาไหลเกี่ยมเจ้าปลาลาปาสนาปาเมียเจ้าสนา ขั้นมีสู่ไก่ป่าขั้นมีเมียก็ให้ไล่เฮามาเว้ากันมา อยู่ใน หมู่ โอ ละนอ โอนวลเลย เอาละนี่จังว่าฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธาจันเทียมนางนี่เป็นนักศึกษาการล่ำนี่ก็เก่งพ่อล่ำขึ้นนะนี่ละกะเด้งแป๊บเป่งเด้งศูนย์นะเพราะว่าแล้วสิจูนปากกีกปีกต่อยทั้งจังว่านี่บ่คอยหลายว่าศรัทธาสิมาสร้างลงป่าหรือกุลาพยายามมักเด้อพอนักวาดอย่างนี้ก็สร้างแล้วแต่เขาเป็นนะหรือลำเขียวลำเข็นทักท่วงทงแทกสิมักลำแตกมันหมุนเพวงแล้วแต่ความนี่ประสงค์จำนงเจ้าภาพมักลำหามหรือหาบก้อนโกงเหล่าโอไปจันเทียมนางนี่บ่โซถอยเลยคุณพออยากให้เจ้าลำโตจันจันน้ำเคนสู่สันเนนไล่สาวเก่าไปทอเด้อเจ้าลำบัดเขาไปขาปงล่างงัวตังยังเด้อพอยังขึ้นผู้นงเดี๋ยวว่าเสียงเตียวเจงเดี๋ยวไปลำเร็วลำสะไปหันหันใครอยู่ลำวาดปูละเขาบังฟังรินมวนดีลำวาดมีกินผึ่งลำวาดป่าเฮียนผึ่งลงตู่ลงจังลำเด้อพอลำวาดน้ำล้นฟังมาดุมตุ้มตามไปลำน้ำแก่ไรละภาษาเข็นไผ่ละในลงพวงเงืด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 เสียงในข่อยดังดีบ่ละพี่ลำนานาลำจังสี่เป็นบ่พอคุณพวกนางยือกำคุณให้ฟังเบิ่งเด้อค่ะสิกับลังหันสิกับลังหันสะพินสายสอนไปดึกเด้อข่อยมาฟังก่อนลังหำลำนั่นแล้วลำบาดเตยโสสนให้คนอยู่ใส่น้ำสัมพ่อคนเขาเอินจันเทียมนางคนซาคนซาคนซาลำเด้อโพลำบาดนกกุมบาปฏิเล็กปังปัง ฟังเสียงดังทางทุ่งเอ้ยลงป่าว่าดู หรือมากบาดหยอกสู่ละอ้อยอ้อยน้ำเข็นสู่เสน่ห์ไหลสาบเพเป้าไปทั่วเรือเจ้า ลำบาดเขาไปฆ่าบักโป่งล้างหัวตางลำว่าเสาแม่ห่างขั้นจ่าเบาผู้เบาเสียง จังบ้าน้ำสั่งไผ่ ใส่เมียงเมียงเอ้ย โอ้ ยน้อยโอ้ย นาง โอ้ยนายเอ้ยข้าเป็นเสียงแล้วเป็นเสียงแล้วทำใจให้มันเทียงละผู้ตาเตียงเลียงตาเตียงเหลียวละเสียงเค้นเล่นแต่จันเทียมนางมักเทลำใดส่วนให้ลำใดส่วน อ่ะมีแนวใดไก่ขนมาโหลดเด้อพี่ชัยเด้อมื้อเนี่ย10 ปีดีดาเฮาก็บ่เห็นหน้าเห็นตากันมาเห็นกันมื้อนี้ก็ถือว่าบุญหลายสายยาวเจ้าว่าเจ้ามีแนวใดเจ้าเก่ง เจ้าเป็นประเภทแข็งตุข่อยเป็นประเภทอ่อน ขันเจ้าว่าเจ้ามีแนวใดมาสู่กันกับข่อยมื้อนี้นำมันไปโหลดเด้อไอ้เด้ออ่ะหมอแค้นบัดนี้ยาวอันไว้หาหมองลง โอ้ยหมอลำผู้ชายก็เอวดีคือเก่าเนาะเห็นจักปีจักศาสตร์ก็คือเก่าอยู่ <laughs> ก็ว่ามันเจ้าเฒ่าแล้วไม่อายเจ้าก็ว่าท่านเฒ่าอยู่ตัวละเนาะก็แม่นมันก็ได้เฒ่าบ่ทันแล้วเพิ่นว่าสิเฒ่าอีกอยู่บ่นะ <laughs> อ่ะยาวบัดเนี่ยตีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองคนบ่ดีเด้อเรื่องผู้เดียวมันจังสี่ดี เอาหันนี้เบาสำนีสากอนนอลุงว่าแล้วจูก่อนหลังผู้ฟังมันยืนละสิเดินละสิเดินละสิเดินไปหน้าผ้านางดันป่าเอาลำหน้าสำนีละบันบัดละบอนเดินโอ้ยนานาเอาหันนี้จันโทแกงแสงทองใส่ซองหนูอีนางหอมน้องหอมน้องว่าเดินเล่นเที่ยวส่งตามละพาลันเรียบโซบะดงดานพันตาหินทว่าเส้นซ้อนเส้นซ้อนปลาดอนเที่ยวซ้อนสักกุณนามาสอนส่งเซลวิ่งเซลแถวในไฟโคโกละมองกันลำเลียนละประโยคประโยคประโยคยังเงียละเวียนลำนั้นป่าผงกระทามันขันอันลันดอยลงคอยห้อยพ้นไม่เนียงมันของป่ากะท่าขันทัตตา ทัตตาละมาเต็นไตโกนน้องยังผ้าพี่เล่นตะวันบายสายแรงตะวันแดงลงหลับเนียมแค้นเนียมบ่อไปจ่อเป็นจัวซุ่มเดียวเกี่ยวอ่อนโอ้ยนานาถ้าอ่อนลมพัดง่วงอันง่วงเอ่ยเอ่ยจ้าเป็นจังใดพี่จ้าเฮาเข้าป่าคมน้ำพี่คนงามยังจ้าว่าโอ้ยโอ้ยห่อนพี่ยังจ้ากับน้องข้องคอเบาต่อเฮายังเบาอ่อนอละซองแก้มไทยทวมฟาละคบฟาละคบฟาละคบปีทวนสินได้จากจอนจ้าเตรียมเมาของเพียงพอ เพียงพอสุพงไพ่กวงสากุลนามันทวงว่าไผเดดานป่ามานีหรือแม่นเสือสัตว์สลาแนวเป่าเปียผีเด็กก็เสือสัตว์สลาแนวน้องน้ำคุณจังได้เอาต้นเขียวลุงเที่ยวเดินดันหูได้ฟังเสียงหน้าไปเดินดันดันต้นวันเอ่ยนานาโยขาโยกยางเลื่อยอันเดินเลื่อยบ่เศร้าน้อยหนึ่งนั้นได้ยินเสียงนกเข้าเกียร์บ้างอ๋อหลอมันมาอ๋อแม่นเอจับอยู่ถึงไปไฟังไกลไกลว่าเป็นเสียงชายเอินจันเทียมมือทายเนียงไอเนียงไอเนียงจันเทียมนางละตะเบิกแพ้แด่แด่ไปแล้วแม่นบ่เห็นละละนานวลหนาว่านานวลในเอ่ยเลยไปหนาเลยไปหนาผ้าน้ำด้านเปล่าละนาสามีลงไว้วางก่อนนานวลเข้มนวลเอ่ย